Hi ค่ะกระเทย คลิปนี้เราจะมาเล่นตัวใหม่กันนะคะ ชื่อว่า Charybdis ค่ะนะคะ ตัวนี้ตามประวัติเนี่ยนางก็จะอยู่แถวประเทศอิตาลีนะคะ คอยออกล่าเหยื่อกับนางเด็กดอกแล้วนะคะ ก็คือซิลล่าค่ะ อ๋อ โอเค ก่อนเล่นเดี๋ยวมาดูก่อนว่า skill นางทำอะไรได้บ้าง ก็สำหรับน้องนะคะ น้องเป็น carry นะคะซิลล่าเป็น mage แต่น้องเป็น carry นะคะอ่ะ passive เวลาตีปกติครั้งที่3นางจะตีเป็น3ลูก3ลูกเห็นป่ะ1 2 3ลูกแบบนี้นะคะ ต่อมา skill 1ตีกระจาย ตีกระจายแบบนี้พอตีโดนศัตรูมันจะกระจายออกไป และศัตรูที่อยู่ข้างๆใกล้ๆตรงนี้ก็จะโดน damage ไปด้วยนะคะ ท่า2ตีวงน้ำค่ะ ถ้าเรายิ่งชาร์จนานวงน้ำก็จะยิ่งกว้างขึ้น แต่ถ้าเราไม่ชาร์จวงน้ำมันจะแคบ แบบนี้ชาร์จชาร์จปึ้ง โอเค ต่อมาท่า3แปลงร่างเป็นหลุมกีอ๋อนี่แบบนี้ค่ะเอาไว้เขมือบเขมือบกี เอาไว้เป็นท่าหนีนะคะ อันนี้จะมี damage แต่ damage จะเบามากก็ แบบนี้ พอเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะมี damage แต่ damage จะเบาๆนะคะ เอาไว้หนีก็จะดีนะคะ ก็จะเหมือนกับประวัติของนาง ประวัติของนางก็จะเป็นตัวที่แบบว่า สร้างน้ำวนขึ้นมานะคะ กิน พวกคนที่ผ่านไปผ่านมา อาตมา ulti นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ulti ก่อนนะคะ ulti เนี่ยต้อง ทำให้ศัตรูเลือดน้อยนะคะ แล้วก็ฉกฉกเหมือนกับซิลล่าเลย เหมือนกันเป๊ะเลย เดี๋ยวเราทำให้เลือดน้อยก่อนนะคะถ้าเลือดน้อยแล้วเราฉกมันตาย เราจะฉกได้อีกทีหนึ่ง เลือดน้อยแล้วฉก ฉกค่ะอ๋อนี่สามารถฉกได้อีกทีหนึ่งฉก เป็นท่าฉกเหมือนซิลล่าเลยค่ะเธอ แค่รูปร่าง skill แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเล็งอย่างเงี้ยมันต่างกันแค่นั้นเอง แต่ว่าเอฟเฟกต์เหมือนกันเลย มาดูในตัวเกมค่ะ
My blessing to you.
อีทีมตรงข้ามมันมีคนเล่นตัวเดียวกับฉันเนี่ยแก ดูนะ นี่เป็นการเล่นตาแรกของฉันฉันก็ไม่ถนัดโอ๊ย carry เดี๋ยวมาเล็งท่าหนึ่งหน่อยดิ อ่ะ โอ๊ยนี่ตีตีตีปกติตีปกติ อุ้ยฉันได้ kill แรกค่ะว้ายกระเทยดีใจกับฉันด้วยฉันได้ kill แรก อุ้ยกล้วยมาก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 กล้วยมามากกล้วยมามากกล้วย ยังไงยังไงยังไง ว่าแต่ฉันตัวเตี้ยมากเลยนะเธอ หย่อยฉันเป็นเด็กเตี้ย เด็กเตี้ยเพื่อนเด็กดอกโอ้ยนี่ปล่อยดอกไม้มา โอ้ยดอกไม้วิ่งดอกไม้วิ่งบอกดอกไม้วิ่ง ยิงเลยค่ะยิงยิง ยิงโอ้อะไรเข้ามาอะไรเข้ามา เพื่อนเข้าแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย มาค่ะ ยิงโอ๊ยยิงโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  ขอบคุณค่ะที่ยิงให้หนู มาค่ะเด็กเตี้ยพร้อมล่าค่ะ <laughs> เด็กเตี้ยมาแล้วตัวมันเล็กมากเลยเธอ ตัวเตี้ยเท่าครีมเนี่ย เพื่อนตัวสูงฉันอีกดูสิเนี่ยเพื่อนตัวสูงฉันอีกดูสิ อ่ะยิงกันค่ะ ไม่โดนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยเจอช่วยเจอเลยอุ้ยอย่าขังเตี้ยอย่าขังเตี้ยค่ะ เตี้ยออกล้างซีซีมานะคะออกจากกรงดอกไม้ โอ้ยเพื่อนเข้าเพื่อนเข้าแบบนะ มาแล้วเตี้ยยิงยิงยิงกระจายยิงกระจายท่าหนึ่งยิงกระจาย ไปไหนไปไหน เทพทอเทพทอโอ๊ยเทพทอปาขวานใส่เตี้ยทำไมเธอเจ็บนะ เทพทอแน่แน่ ตีตี ตีมันตีไม่ถึงวะเว้ย อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บเจ็บเตี้ยเจ็บอ๋อ ไปดีกว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแปลงร่างหลุมกีหนีกันค่ะหลุมกี พลังคลื่นน้ำ โดนคลื่นน้ำของเตี้ย <laughs> มาล้านไข่หอย <laughs> แต่ถ้า2 ล้านปล่อยคลื่นน้ำออกไป อุ้ยทีมเราก็มีคนใช้พลังน้ำเหมือนกันนะเนี่ย ป้าเยป้าเยเยไหมจ๊ะ โอ๊ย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 เดี๋ยวทีมเราไม่มีคนออกไปคนนึงอะเธอทีมเราไม่มีคนออกไปคนนึงออกมาทำไมกลับมาก่อน ออกมาทำไม ตายแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันก็ลิงกันเลยไม่ค่อยโอ้ป้าเยปล่อยคลื่นน้ำไปค่ะโอ๊ยโอ๊ยอะไรมาจกนะ ฉันโดนอะไรมาจกกี ยิงไอ้ไอ้จกเอ้าอยู่หอยจกไปไหนโอ๊ยโอ๊ยแปลงร่างเป็นหลุมกีค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยถอยมาก่อนคนละน้อยไอ้หอยกล้วยมากเลยหอยกล้วยมากเลยโอ๊ยหอยกล้วยหอยกล้วย กลับบ้านก็อีหอยจะตุย ออกของก็ไม่เป็นอ่ะออกตามที่มันแนะนำนั่นแหละ <laughs> อุ้ยทะเลาะกันอะไรอยู่โอเค โอ้ยข้าหลวงไปอ่ะรามณะเหรอวามณะใช่ไหม ทีมเราเป็นเมดหลวงไปคนนึงอ่ะ แล้วทีมเราก็ไม่มีแทงนะคะอีหอยใครแทงฉันเหรอ ป้าเยเหรอป้าเยจะแทงให้เหรอยังไง ยิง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 ถอยอ๋อยิงไม่ถึงตรงนั้นอะไรอ๋ออ๋อ ยิงยิงนี่แหละยิงนี่แหละ
I would have given you that kill. <laughs>
ยิงอ๋อยิงจะหนีดิยิงไม่ถึงอ๋อ ตรงนั้นมาทำอะไรถึงหน้าบ้านเลยคุณพี่คะนี่หน้าบ้านหนูนะคะเอายี่นั่นตัวเดียวกับฉันนี่หว่านี่เขาตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมโอ้ยนี่ปล่อยน้ำใส่ฉันเหรอฮะอีตัวปลอมจะหนีเด้มันหนีไปเลยว่ะ นี่คุณพี่ยืนนิ่งในบ้านนะคะ น่าเขายืนนิ่งอยู่ในบ้านคนหนึ่ง ออกมาแล้ว ใส่คงหลุด โอ้แต้มเท่ากันอยู่เลยตอนนี้3-3-2กับ3-3-4
Nothing can hold you back.
เอออ่ะเพื่อนได้1คิวเพื่อนเลิศ มาแล้วมาแล้วรอเตี้ยด้วย
An ally has returned.
โอ้ยเพื่อนกลับมาแล้วค่ะ เพื่อนกลับมาแล้วค่ะ น่ารักมาก ยิงนะคะยิงนะคะโอ้ยหอยหอยมันแปลงร่างเป็นหลุมกี้มาหาเจ๊หอยนี่อาทิตย์ก็มีค่ะแปลงร่างหนีก่อนหอยลอยโอ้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 ยอะไรอะ เมื่อกี้ใครปาผักบุ้งไฟแดงผ่านหน้าฉันไป <laughs> โอ๊ย เจ็บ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  เดี๋ยวจะให้เตี้ยแทงไม่ได้นะคะ เตี้ยเป็น carry นะคะ
Do my daggers need sharpening?
โอ้ยตรงนั้นมีปลาเค็มตรงนี้ปลาเค็ม รอเตี้ยด้วย เตี้ยมาช้า
An enemy has been slain.
ไว้ตีนะฉันตีเลยยัยยังบ้าว่าตีไม่ถึง โอ้ปลาดอกไม้ใส่ฉันเหรอคะคุณ เซฟนัน
I would have given you that kill. <laughs>
โอเค creep ก่อนฉันมีประโยชน์แค่เคลียร์ creep <laughs> มีประโยชน์แค่เคลียร์ creep เพราะยิงไม่ค่อยโดนเลย ยิงยิงยิง ยิงโอ้ยโซโซแปลงร่างเป็นหลุมกีค่ะเจนี่เข้ามาทำไมคนเดียวเข้ามาทำไมคนเดียววะฮะเจนี่เข้ามาคนเดียวจกกี้ไอ้หอยจกไม่โดนโอ้ย ไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวพังกรงให้อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยิงยิงอันเนี้ยยิงมันตรงเนี้ยหลังเสาแอบยิงหลังเสา รถแอบยิงก็ได้คิว ยิงค่ะยิงค่ะ ใครที่เล่นเกมพวกยิงปืนบ่อยๆในคอมน่าจะถนัดเล่นสาย carry เกมนี้ ฉันยิงไม่ค่อยโดนฉันไม่ค่อยเล่น เกมแนวนี้
I would have given you that kill.
<laughs> ยิงไม่โดนไว้ไว้ไว้ยิงบ้าไปไหนไปไหนยิงนะ
<laughs>
โอ้มันเห็นมันเห็นมันเห็น ย่อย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 ไปรับหลุมกี่ เหมือนมันฟาร์ม buff อยู่นะคะ นั่นๆมาเอา buff ไปอ่ะ นี่ฉันเอาตัวนี้ได้นี่ buff ฟ้า งูตี3ทีตายแรงมาก โอ๊ย หอย ปลาผักบุ้งมาทำไม นี่ อ่ะยิงไอ้โอ๊ยโดนสตันอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย หอยกล้วยหอยกล้วยหอยกล้วยมากไปแล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะเป็นหลุมกีอยู่ค่ะโอ้ยโดนสตันโดนสตัน
You are on a rampage. Double kill. Triple kill. You are unstoppable.
ออกของแป๊บ ออกนี่แล้วกัน เขาแนะนำมามันคืออะไรวะ อะไรเบ็ดเบ็ด รอเตี้ยด้วย ตอนนี้สกอร์ 13-1 แล้วนะคะ ทีมเรามันดือ มาแล้วเตี้ยมาแล้วเตี้ยยิงก่อนแต่โอ๊ยโอ๊ย อ้าว
There is no need to
อ้าย
drink, just
อย่างไรคะนางโซ นางเปลวเพลิงริอาจเอาไฟมาเผาเตี้ย ดีมากค่ะ
kill. <laughs>
จอกกี้
Nothing can hold you back.
อ่ะปาเยเราปล่อยวงน้ำไปโดนใครโดนปาเย นู่นมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ยิงว่าทีตัวปลอมตัวปลอมจะหนีไปไหนนี่นะ
Nicely done, my dear friend.
นี่นี่ตัวปลอม ช่วงนี้ก็จะเจอตัวนี้บ่อยๆเลยนะครับเพราะว่า นางเพิ่งออกขาย มานะคะ คนก็เล่นเยอะๆหน่อยหนึ่ง <laughs> ตัวมันเก่งนะตัวนี้ใครที่เล่น ADC แม่นๆเนี่ยยิงมันค่ะยิงมันแบบนี้ยิงมัน ค่ะวิ่งก็ไม่โดนเว้ยบ้านี่
Nothing can hold you back.
ถอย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 โอ๊ยนี่ปลาผักเก่งถอยปลาผักบงไม่หยุดเลย ปลาไปไหนวะ โอ้ยตีเพื่อนฉันเหรอตีเพื่อนฉันเหรอฮะ ตีก่อนตีหล่อนนะตีไม่ถึงถอยนี่มาช่วย
An enemy has been slain.
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหมีไฟช็อตมีไฟช็อต อ่ะยิงยิงโอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ยเจ็บโอ๊ย โอ๊ยไปเยช่วยด้วยไปเยช่วยด้วยอุ้ยหนีไปค่ะหนีไปค่ะ อุ้ยทอมันบีทอมันบินมันบินไปไหน มันลงตรงนี้ทำไมเอามาลงทำไมวะเลือดมันก็มีอยู่แค่นั้นฮะงง มันมาทำไม เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คนที่เล่นทอกับคนที่เล่นโซ เมาค่ะเมาก่อนค่ะก่อนที่เล่นตานี้นะคะดีสองคนนี้ค่ะ0 10 กว่าๆเนี่ยอีทออ่ะมันอยู่ทีมเดียวกับฉันค่ะแล้วมันแจกมากเลยค่ะอีทอกับอีโซเนี่ยอุ้ยรอบนี้มันอยู่ทีมตรงข้ามค่ะ ฉันแพ้เพราะมันเนี่ยรอบก่อนหน้านี้ฉันแพ้เพราะมันฉันบอกเลย นะคะมันตายแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วมานี่เดี๋ยวก่อนทอกับโซทอกับโซ จกกีค่ะโอ้จกตายได้อีกทีหนึ่งจกครั้งที่สองค่ะโอ้
Nothing can hold you back.
ได้ใช้ตีมสวยๆแล้วค่ะ โอ้
Your actions are divine.
ตัวปลอมตัวปลอมมาตัวปลอมมานี้มาดีมาดีไอตัวปลอมอุ้ยมันแรงว้ายอ้า
You have been slain.
สรุปมันปลอมหรือฉันปลอม
That's too bad.
เดี๋ยว25-3ค่ะ แล้วฉันตายไป2ค่ะ <laughs> จริงอะจริงอะจริงก่อนไว้นี่จะไปอ่ะอุ้ยโดนอีกแย่งคิว นี่อีโซอีโซบินไปไหนครับบินไปนี่อีโซค่ะบินไปทำไมคนเดียวเนี่ยมันบินมาอย่างเงี้ยมันบินไปอย่างเงี้ยมันถึงจะได้ตายโซกีทอเนี่ยมันเข้ามาคนเดียวเนี่ยเอาอีโซตายเนี่ยไอ้
Slain.
หยอย เนี่ยมันมาอย่างเงี้ยมันมาอย่างเงี้ย ทีมนี้ถึงแพ้รอบก่อนหน้านี้เสียดายไม่ได้อัดคลิป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรล่ามโซ่ไว้ โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยขอบคุณค่ะป้าเยป้าเยฮิวให้ ป้าเยหนูอยากได้เลือดอีกป้าเย ป้าเยฮิวให้อีกสิ พลังคลื่นน้ำยิงโอ้
You are on a rampage.
จะแล้วไหม นะคะและนี่ก็คือตัวใหม่ค่ะนางเป็นสาย carry นะคะอ๋อ เป็นเพื่อนกับซิล่าเพื่อนปะวะ ไม่รู้แต่ว่านางออกล่าเหยื่อแถวๆที่เดียวกันตามประวัตินะคะก็ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์สักหน่อยสิ damage ถึงหมื่นไหมอุ้ย 15,000ว่ะ อุ้ยโอเคโอเคโอเคปกติฉันก็เล่น carry เกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะคะได้มา 15,000ก็โอเคแล้วล่ะนะคะ